เริ่มยัง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน อี พี เจ็ด หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ อี พี เจ็ด แล้วครับ เราพบกับคุณทีเออคุณโอมครับ
บ้าเหรอบ้าเหรอ
อย่าตี คุณทีนะครับ เป็น คน เอ้ยคนมาใหม่นะครับ หรือเปล่าลืม
เอ๊ะมีของไหมขอดึง
ไม่มีครับผม
เบ้ย โอ้ยแล้วกู
คนใหม่นะครับ เป็นคนที่หลงทางมาเหมือนกับคุณนายเลยครับ แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้คุณนายไปอยู่กับเมียแล้วนะครับ
บ้าเหรอ บ้าเหรอ
จริงครับ
คุณนายขอคืนดีแล้วครับ เรียบร้อย
ใช่ครับ คุณนายขอคืนดีกับ
บ้าเหรอ
คุณคุณนายขอคืนดีกับชาวบ้านที่ชื่อว่าเปิ้ลแล้วนะครับ
เนี่ยบ้าเหรอเนี่ย
จริงครับ
ยิงกูเลยใคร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 ฟันวะ
มาครับ มาเริ่มเล่นกันเลย
กูแม่งจะฟันกันมาแล้วไม่มีบ้านมีดาบอะไรเนี่ย
ครับผม
แต่ที่นอนสองเตียงว่าให้
นี่มา มา มามีดาบเนี่ยมีดาบเหล็ก
เดี๋ยวเขากิน
จะพังแล้วกูใช้มายี่สิบปี
นี่ก่อน
ตั้งแต่ part แรก
มาครับ
เนี่ยกูใช้มาตั้งแต่ part แรก เนี่ย ใกล้จะพังแล้วกูใช้มาตั้งแต่
นี่ครับ
part แรกอะ
นี่ครับคุณที
ใช้มาตั้งแต่ part แรกครับ
ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวแฮะอย่า ครับคุณ อาจจะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์แรงๆมานิดหน่อยครับ
ใส่แรงมากเลย
เด็กแว้นเยอะครับแถวนี้
ไหนคุณทีแล้วครับ เดินหนีไปไหนครับ
บ้าเหรอ
นะครับ โชว์ตัวให้แฟนคุณดูหน่อยครับ
มีแกแม่งฆ่าแกทำที่นอนให้มึงเลย
ไหนไหน
นี่ไอ้ชิแกไอ้ชิแกนี่
ที่ในเมือง
อยู่หน้าบ้าน
ให้เดินอ้อมทำเพื่อ
แกแกเหรอแกเหรอแกเหรอหุ้ยได้สามอันแล้ว
คุณทีครับ ไหนดูหน้าตาหน่อยครับ ยืนอยู่เฉยๆครับ คุณที
ทำเตียงก่อน
ยืน เดี๋ยว ยืนเฉยๆครับ
เนี่ย
หันมานะครับ โอ้โห หน้าตาหล่อเหลามาก เอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บนะครับ
แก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 
หน้าตาหล่อเหลามากนะครับ ครับ คนใหม่นะครับ เป็นคนใหม่นะครับ
อย่าทำเตียงนะกันเด้อ
ครับ เป็นคนใหม่นะครับ ดำมากเลยนะครับ คนใหม่ หล่อทั้ง skin หล่อทั้งตัวจริงนะครับ
บ้าเหรอ
จริงครับ ผมก็มีดาบ วันนี้พวกเราจะปล่อย ข้ออะไรวะ พวกเราจะสร้างประตู Nether เพื่อไปบุกนรกกันเลยนะครับ
มึงทำได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามีไหม
มึงทำได้เหรอ
ไม่มีนะครับ ผมว่าไม่น่าจะมี นะ เราก็จะมาทำอะไรกันดี วันนี้มาทำอะไรกันดีครับ คุณคุณทีครับ คนใหม่ครับทำอะไรกันดีครับ
ก็มาทำอะไรกันดีฮะ
อ้าวอะไรของคุณครับทำอะไรดีครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ อ่า ทำอะไรดีครับคุณโอมเอา
ไม่รู้ครับ
เอาไม่ได้ เดี๋ยวก็ได้รู้ครับ
ผมครับ ผม
อ่าไม่เป็นไรครับ
ไปไป Nether ครับวันนี้
เป็น Nether คุณมีไหมครับคุณผมอยากรู้ครับ คุณคุณมีบล็อกไหมครับ
มี
ไม่มี
มีบล็อกมีมีมี มึงว่ามึงว่าอะไรในบล็อก
มีครับ อ๋อ บล็อกหินแล้วครับ เออได้ครับ
นี่บ้านกำนันนี่มีคนไปชกของยัง
ไปเอามาแล้วครับ
กำนันตายยัง
ตายแล้วครับ
ทหารทั้งหมู่บ้านครับ
ใช่ครับ
ไม่ไปโรงเรียนเลยก่อน เฮ้ยไก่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 
ไหนใกล้วะ ก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย กำนันปั่นนะ
วันนี้พวกเราจะมาฆ่ากันนะครับ
เฮ้ยยา
เอาชีวิตรอดแบบฆ่ากัน
ยา
ขอใส่ชุดเกราะก่อน
ยาไม่มีชุดโกยยา
เพื่อความมั่นใจว่าเราจะไม่ตาย
เออเตอ
เรื่องของความเจ็บปวดรวดร้าว
เออเตอถ้ามึงฆ่ากันกูออกอะ
เออ ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ ฝากติดตาม
ดู
channel ของคุณทีด้วยนะครับ พอดีเสียงรถตลาดมานะครับ
เลือดเป็นไงหล่อ
ใช่ครับ รถไฟใหญ่หล่อแต่หน้าตา
แต่ไม่หล่อ
<laughs> จำได้เลย
แต่หน้าตากวนตีนครับ
ครับ
ถามได้
ไม่ค่อยกวนตีนหรอกครับ เชิงหล่อนะครับ ผมบอก ครับ
อันนั้นอันนั้นก็หล่อนะฮะอันนั้นก็หล่อ
ขอผม เดี๋ยวผมไป ไป ไปดูชาวบ้านก่อนนะครับ
บ้าเหรอ
ดูชาวบ้านกัน
เฮ้ยแม่งไม่เห็นมีชุดก้ออะไรกับเขาเลยอ่ะเออบ้าเหรอ
ไปเอากับคุณโอมครับผม
คุณโอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอมไหนคุณโอมล่ะ คุณโอมค่ะ
ลงเมืองอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง
ลงเมืองเหรอคะฉันลงไปด้วยสิคะ
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวตอนนี้ผม
เมืองไกลครับ
ผมกำลังเดินไปหาเมียคุณทีนะครับ
นี่เตอร์เหมืองอยู่ไหนเตอร์ไม่บอกเลย
อยู่ไกลครับผม มีมีเพชรด้วยนะครับ แต่คุณโอมขุดหมดหมดยังผมก็ไม่รู้ ไหนวะไหน คุณทีครับ ไหนเมียคุณทีล่ะครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ เห็นแต่ปี้กันอยู่ในห้องครับ
เตอร์
ครับ
เหมืองอยู่ไหน
เดี๋ยวผมพาไปครับ คุณอย่ารีบ
เอ้เหมืองอยู่ไสเว้ย
คุณเห็นบ้านไหมครับ สวยงามไหมครับ ลองเดินอ้อมครับ
ค่ะ
โอ้โห
เร็วๆไปไหน
กว่าจะสร้างได้ แป๊บนึงแป๊บนึง
บ้านอยู่ไสมันคืออยู่สี่เหรอ
พี่เจอ
บานเตียครับผม มาครับ ไหนคุณโอม
เนี่ยมึงไม่เห็นกูเหรอ
เอ้ย ไหน ไหนคุณทีพูดผิด ไป มาทางนี้มานี่มานี่ มานี่
ไหนวะคือมันจะจังสี่อ่ะ
มาทางนี้ มาทางนี้ครับผมเดี๋ยวเออ ทางนี้ละถูกละ เออ นี่แหละครับ ตามมา
มึงเล่นอะไรของมึง มึงเล่นอะไรของมึง
โอ้ยอย่าตีผมครับ
กูเร่งเร่งเร่ง
มาครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกน้ำตกน้ำ
ตุ๊กตุ๊กไป
อาจจะมีเสียงหมา
กล้องเนี่ยของมึงแยกไปเลย
อาจจะมีเสียงหมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงหมามันดังครับ
หมาพ่อมึง
<laughs>
น่าจะใช่นะครับ
ไหนว่าเหมืองเนี่ยนะ
นี่ครับ
ของมึงอันนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สามอัน จำไว้นะ
โอ้
ไปครับเคลียร์เอง ผมไม่เคลียร์ละ
อันนี้เนี่ยสามอัน
ตรงอยู่ใส่วะ
ไปครับ
กระจอกระจอสามอัน
เฮ้ย โอ้ทีโอ้โห
จะกินเลยไหมล่ะ
โอ้ my god
เฮ้ยทำมีดทำมีด
เอาจานออกมา
โอ้ my god
ทำมีดให้กู
จะแบ่งให้
โอ้ my god โอ้
ทำมีดให้กูทำมีดให้กู
my god โอ้ my god
เอาจานใหญ่มาเลยเอาจานสีชมพูมาโอเค
ทำทำได้ไหมกูทำชุดก้อยกูเฮ้ยเจะท่าน
ครับผม ไปเคลียร์ไปเอ้ยเดี๋ยวนะ
จานน้ำจิ้มมาจานเออ
ปูจื้อ มาไม่วอด ไอทีทำไฟไหม
ใครโทรมาตา
แล้วแต่
อ้าวไม่อยากได้ไฟไหม
อืมไม่อยากได้ไฟอยากได้ทอด
เอาจานน้ำจิ้มมาดิจะได้
นั่นแหละโทษนั่นแหละ
อยากได้ทอด
นั่นแหละครับ คุณ
มา
อ๋อ แล้วรอยใครมันจุดนะครับ
โคตรเก่าไง
ไออม
เอาครับทอส
ของมึงอะโคตรเก่า
แล้วตอนนี้คุณโอมอยู่ไหนนะ
มึงไม่เอามีดดามให้กูเลยเหรอ
ดูดันเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าครับ ผมมีสองอันนะครับ ของคุณนายคุณ
เอ้ยนายไม่ต้องเอาแล้ว
ของคุณนาย อันหนึ่งครับ เสียสละครับผม
ชุดก้อล่ะ
ชุดเกราะก็ไปคราฟเอาเองครับ
โบย
เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ครับ ชุบ ชุบแป๊บนึงแป๊บนึง ไหนถุงเท้าวะ นี่ครับ เอาครับ เดินลงไปครับ
เห็นได้อะไรเลย
อ่าไปไปแล้วครับ แฮะ
ถึงเข้า
แฮะ ทำไมไม่เก็บ เดินมาเก็บครับ เฮ้ยชิบหาย เดี๋ยว
อีกอย่างนึง
นี่ครับ
จริงๆอะ
เอาครับ
ดูยาย
โยนไป
สองพี่น้อง
ครับ
คนละสามอัน
เรียบร้อยครับผม อ่ะเรามาตีกันเลยนะครับ
นี่เตือ
ตีเลยครับ มีชุดเกราะแล้วใช่ไหมครับเตรียมตัวตี
หายอุ้มอะแค่สู้กันไม่ได้
เฮ้ยเจอเล็กแปดอัน ไอรอนแปดอันเฮ้ย
ผีด่าผมเลยครับด่าผม
แฮะ ทำไมไฟมันดับครับผม
เฮ้ย
กลับบ้านก่อนนะครับไปแล้ว ทีอยู่คนเดียวครับรีบกลับบ้านสิครับคุณจะรออะไร
ตกไปไม่ได้เหี้ยตกเหมืองเตือ
จิ๋วหายแล้ว มีมีท็อตอยู่จุดอะ
ชื่อทำไมหลงห้องอะ
มาสิครับ
เจอหลงเจอ นี่
เจอยังครับ
มาอย่างนี้นี่
ผมไปละ
เหี้ยมืดตึ๊บเลย
ไปละ
สะโพกหนีกับบ้าน
เดี๋ยวซอมบี้มานะครับได้ได้เปิดหมอผีไว้ไหมครับ
กดอ่ะ
ได้เปิดไหมครับคุณโอมสุดหล่อ เห็นบ้านไหมครับคุณที
บอก เฮ้ยกระโดด
ทางเข้าบ้านอยู่ไหนฟะ
เฮ้ยหัวกู
เปิดเสียงครับ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยหัวกู
เปิดแสงก่อนนะครับแป๊บนึง ชุบ มาครับ มา
ไปนอนไปนอนไปนอน
มีเตียงสองเตียงครับพอดี
สามสาม
สามตรงไหนวะเออโทษทีครับผมจะเปิดประตูครับผม
เนี่ย
แป๊บนึง อาจจะมีเสียงเพลงเพลงทำไมคุณนอนอย่างนี้ครับคุณดีดูครับ อ้าว เออ เหมือนมันมีสองเลย
ได้โอมไปไหนนะ โอมแม่งยังคุ้นเหมือนเลยอีกจีนอน
นอนแล้ว โอ้ มานอนนอนสิครับต้องหวังครับนอนได้เดี๋ยวผมยืนนอนเองนะครับคุณ นอนนอนแบบนอนเลยครับผม
ตามหมดตามหมด
ผมยืนนอนเอง เดี๋ยวผมจะ
แค่มึงก็มึงก็สต็อปกันเลย
เออเดี๋ยวผมยืนนอนก่อนนะครับ ปึ๊บ ยืนนอนแป๊บหนึ่ง
ไอ้ผีโหดเนาะ
ครับผมตื่นกลางดึกนะครับ ผมก็เลยจะไม่นอนนะครับไปล่าผีกันเลยครับผมวันนี้พวกเรา อี พี นี้พวกเราจะมาล่าผีกันนะครับใช่ไหมครับคุณที
ใช่อะ
ใช่ครับ เฮ้ยผี
ไหน
หายเออผีเฮ้ยผีกัดคุณครับ
ไหนวะ
คุณที
มึงกัดกูไหม
<laughs> โทษครับ
มึงกัดกูไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับผีครับ
นี่หายอุ้มเถอะ
พอดีผมฆ่าตายแล้ว
หายอุ้มเถอะ
ไหนครับ มาทางนี้
อุ้มมันอยู่ในเมือง
มาครับ มาทางนี้มาทางนี้ เหมืองอยู่ทางไหนวะ เฮ้ยหลอดอาหารจะหมดครับ คุณมีอาหารไหมครับคุณที
บอ
ชิบหาย
มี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 
มาโยนมาให้ผมหน่อยไหนครับ
ตอนนี้อาหารคาดแขน
อยู่ทางหลังมึงอ่ะ
เออไหน
เนี่ย คือบอไม่เห็นกันเนี่ย
ไหน
เห็นไหมเนี่ยกองอยู่เนี่ย
อ๋อเห็นแล้วครับ กินก่อน
ที่หมีหมีหมีที่หมีผี
ไหนหมี อ๋อ
ครับ
ครับ มาครับตอน ตอนนี้คุณที คุณโอมอยู่ไหนครับ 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 คุณโอมครับ
ปานใกล้เคียงกัน
อีทีมทำไหมนะ
กินอาหารเอ้ย มาแล้วมัน
ครับ
ไอ้ปันไอ้ปัน
เออพวก ไอ้ปัน เมื่อกี้นี่คุณนายขับรถผ่านหน้าบ้านผมไปนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะครับ
นายสุนทรที่ข่มขืนหญิงเพื่อนนะ
ใช่ครับ
มาแล้วโอมาโล
อี พี นี้อาจจะแป๊บเดียวหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ เอ่ออาจจะลาคลิปไปเพียงเท่านี้เพื่อมาเจอคนใหม่นะครับ อาจจะมาในคลิปหน้าก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ครับ
เยอะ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 เดี๋ยวผมจะขอไปเล่นบอลแป๊บนึงนะไป
ใช่ครับ ไปครับ
เด้อใครฆ่ากูวะ
ตีกันเลยครับผม
บ้าเหรอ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 
ตีเอออย่าอย่าอย่าพอครับพอครับพอครับ
ไป
สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลย ใครชอบก็ลืมกดไลค์หรือกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม คนไหนชอบ skin คุณทีนะครับก็ติดตามเลยนะครับ
มานอนกันหน่อยครับมานอนกันหน่อยครับ
ครับ นอนตอนจดครับผม คือว่าพวกเรา
มานอนกันนะครับปีเตอร์ครับอย่าเพิ่งนอนครับ
เฮ้ย
นอนแล้วครับ
คุณพี่นอนหน่อยครับ
นี่ฮะ
ครับ
ดูนะครับ
ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้
นอนเร็วๆเถอะโอม
สวัสดีครับ
ทำไมกูทำไมเองนอน
นอนครับคุณโอม
โอ้เร็วๆมันมืดเนี่ย
นอนผิดเตียงหรือเปล่าเอ๊ะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นอนผิดเตียงหรือเปล่า
แฮะโอ้ยโทษครับโทษครับ วางสิครับ
อยู่แต่คุณนั่นแหละ
อ๋อ นอนแล้วนะครับ
เอา
บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ